สวัสดีครับทุกคนหลายคนอาจจะเห็นนักแข่งจากทีมอื่นหรือว่าจากช่องอื่นมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนักแข่งช่อง AnyZONE บ้างดีกว่านะครับ ทุกคนดูคนนี้ดีๆนะครับนี่คือนักแข่งจากช่อง AnyZONE นะครับหรือว่านักแข่งของเราเองนะครับโดยความสามารถของเขานั้นจะยิงแบบเหนือมนุษย์มนามากๆครับเนื่องจากเขาฝึกมาอย่างเยอะเลยนะเขาฝึกมาเยอะมากครับทำให้เขาแบบเล่นเก่งเกินคนนะ ทุกคนเห็นไหมครับนี่คือความสามารถพิเศษของนักแข่งเรานะครับแม้แต่ศัตรูที่วิ่งอยู่ในบ้านหรือว่าวิ่งอยู่หลังบ้านนะครับนักแข่งของเราก็ยังสามารถยิงได้สบายๆเลยนะครับ ตอนที่นักแข่งของเรานะครับไปยิงศัตรูในห้อง stream หรือว่าห้องแข่งที่มีการจัดขึ้นนะครับเจ้าของ stream เองยังต้องชมนะครับว่านักแข่งของเรานั้นเก่งจริงๆนะครับสามารถยิงทะลุต้นไม้ได้นะครับทุกคนดูนะ หลายคนคงบอกว่านักแข่งของเรายิงขู่ศัตรูหรือว่ายิงมั่วนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับนักแข่งของเรายิงศัตรูนะครับ ทุกคนเห็นชื่อที่ขึ้นคิวไหมครับนี่คือยิงโดนจริงๆนะครับแม้แต่เจ้าของ stream หรือว่าเจ้าของห้องยังการันตีด้วยตัวเองนะครับว่านักแข่งของเรานั้นเก่งจริงๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคลิปจากเจ้าของคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากเจ้าของคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าเขาโดนยิงได้ยังไงนะครับ
ตอนนี้ครับผมอยู่ดีๆเขามายิงผม ผมกำลังลบ นี่ตอนนี้ใช้ โปรแกรมช่วยเล่นครับตอนนี้
ก็คือเจ้าของคลิปนะครับอยู่ในมุมที่ปิดนะครับซึ่งไม่มีใครเห็นเขาแน่นอนนะครับแล้วอยู่ๆนะครับนักแข่งก็ขับรถมายิงเขานะครับซึ่งมีพฤติกรรมคล้ายโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ ถ้าไม่มีการบันทึกคลิปไว้นะครับก็จะไม่มีใครเชื่อนะครับว่านักแข่งคนนี้เขาเก่งจริงๆนะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการส่งให้ผู้พัฒนาตรวจสอบฝีมืออีกรอบหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยเขาเก่งจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ทำการรายงานเรียบร้อยนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าเขาเก่งจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับบางคนอาจจะเห็นนักแข่งของเรานะครับเป็น rank bronze นะครับถามว่าทำไมต้องเป็น rank bronze นะครับเพราะว่าเราต้องทำการ reset rank ให้นักแข่งของเราตลอดนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อไม่ให้นักแข่งของเรานั้นนะครับมี rank over หรือว่าสูงเกินไปนะครับการเล่นปกติของนักแข่งของเรานะครับก็เล่นไม่ถึง1สัปดาห์ก็ rank con แล้วนะครับเราเลยต้องมีการ re-rank ให้ตลอดนะครับ บางคนอาจเคยเห็นรูปโลโก้นี้นะครับที่ทับรูปโปรไฟล์นักแข่งของเรานะครับต้องเข้าไปดูในข้อมูลตัวละครถึงจะเห็นรูปโปรไฟล์อีกทีหนึ่งนะครับที่เห็นรูปอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าเรานะครับได้ทำการกักตัวนักแข่งไว้นะครับเป็นเวลา10 ปีนะครับเพื่อไม่ให้นักแข่งของเรานั้นครับไปเล่นหรือว่าไปยิงคนมั่วซั่วนะครับซึ่งจะทำให้ระบบเกมเสียสมดุลนะครับหรือว่ามีการยิงโอเวอร์เกินไปนะครับเราจำเป็นนะครับให้นักแข่งของเรานะครับไปพักร้อนเป็นเวลา10 ปีนะครับให้นักแข่งของเราเล่นกากลงนะครับหรือว่าลดฝีมือนักแข่งของเรานั่นเองนะครับถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับก็จะไม่มีใครสู้นักแข่งของเราได้นะครับ ทุกคนดูช็อตนี้ดีๆนะครับ นี่นักแข่งของเรายืนยิงธรรมดานะครับ ยืนยิงแบบชิวๆนะครับ ดูนะครับ ทีมตรงข้ามนี้ล้มระเนระนาดเลยนะ บางคนเห็นนักแข่งของเรานะครับไล่ยิงทั่ว map ก็คือชื่อขึ้น kill feed ตลอดเลยนะครับ ก็แบบว่าเห็นหน้านักแข่งเราอย่างนี้แบบไม่ยอมมาสู้ครับ ก็คือขอตายวงยังดีกว่านะครับ อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่านักแข่งของเรานั้นเก่งมากนะครับ จนศัตรูไม่กล้าออกมาสู้นะครับสำหรับคนที่ชมการรบของเพื่อนนะครับ แล้วไม่เห็นศัตรูก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าเป็นระบบป้องกันโปรแกรมช่วยเล่นของ Pubg Mobile นะครับ เพื่อป้องกันสตรีมเมอร์หน้าด้านนะครับ เอาโปรมาส่องการรบตอนเล่นนะครับ อย่างเมื่อก่อนนะครับ เอาไปเล่นใน Sanhok นะครับ ได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของศัตรูนะครับ เพราะว่าหูฟังของเขานั้นเท่มากๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หูฟังน่าจะพังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้ยินเสียงศัตรูเป็นบางตัวเท่านั้นนะครับ หลังจากมีการป้องกันในส่วนนี้นะครับ ก็อาจจะมีการโดนงูฉกตายบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ช็อตต่อไปนี้ก็จะเป็นการยิงแบบคนธรรมดานะครับ แน่นอนครับ ถ้าไม่มีการฝึกมาเหมือนนักแข่งเรานะครับ บอกได้เลยครับว่า scope นี้โคตรถีบนะครับ ยิงนี้แทบไม่นิ่งเลยนะ สำหรับคนที่รายงานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ หรือว่าเจ้าของคลิปนี้นะครับ หากคนดังกล่าวนะครับที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นจริง หรือว่ามีการโดนแบนนะครับ เจ้าของ ID นะครับก็จะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับ 10,000 UC จากทางทีมงาน Pubg Mobile โดยตรงเลยนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกช่องของเรานะครับ เพื่อสนับสนุนการทำคลิปของเรานะครับ ก็สามารถเข้าไปที่หน้าแรกของเรานะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คลิปนี้ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ